มื้อนี้กะออกไปหาเกี่ยวข้าว เครื่องออกไปแต่งอยู่แต่งกิน และ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี มื้อนี้กะหวานพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮาได้มาเกี่ยวข้าวอยู่นาเนาะ หวานเพิ่นแล้วกะหาเป็ดหาไก่ให้กินนี่แหละ เพราะว่าอันจักกะติดไม่ได้ซ้ำ เพิ่นบ่เคยติดเนาะ ติดไม่ได้ซ้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ทางนี้ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นี่ นี่เพิ่นมาซอย ผู้หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลุงตังกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ เอามาเถอะ
อ้าว วุ่นอยู่หน้าพ่อเฒ่า อยู่หน้าพ่อเฒ่า อยู่กะ
ห้วยละอย่าง
ห้วยหยัง
บ่ลิ ลิ ฮะ แนมมาพี้ดู มันคือไปคนละสีแท้ อยู่ในนาเนอะ โตไปทาบ่เดี๋ยวนี้น่ะ กันแดดบ่ ว่ากันแดดบ่
เออ แม่นแล้ว
โอ้โย อันนี้ลืมทากันแดดแล้วมื้อเช้านี้ ไทยได้ไม่ได้กันแดดบ่ไทย มาบ่ <laughs> ย่านอีหลิโทง <laughs> จะได้อีหลิสิโทง <laughs> โอ้ ไปคนโสดอีกแหละ อย่าพาโสดนะ เกี่ยวข้าวมันแล้วก่อนนะ <laughs> จะได้เกี่ยวข้าวสิมีแล้วฮะ
ก็ยังไปได้
เนาะ โสดนี่ย่านมันเกี่ยวข้าวไม่แล้วนี่แหละ จะน้อยผู้บ่าวเอาไปแล้วเด้ อันนี้เด้ นี่เด้ ผู้หมวกดำๆ นี่เด้
เขามีผู้บ่าวแล้ว เขามีผู้บ่าวแล้ว เขามีผู้บ่าวแล้ว
ว่าสิไปเอาน้ำมันรถจักรมา
<laughs>
นะกกกระบก
เอาเขาหายละลูก
นี่พวกอันนั้นนะเด้พวกอันจูดถ่านนะเด้
ยันใหม่ เจ้า
ของคนนี้แล้วไหม
ว้าบักไทย ผู้บ่าวผัดผู้บ่าวผู้เด็ก ผู้ชายผัดผู้ชาย
บ่าวได อย่าเอาไปแนวนั้นได น้าไทย
ใจ
บ่าวกันนะยังโสด
<laughs>
บ่าว
กันเนาะ
เออ
เนาะหัน
พิษใจเขาแล้วเอาเนี่ย
นี่ก่อน เจ้าที่เอาเมียแล้วเจ้าที่เทาแล้วที่นี่
<laughs> เนาะ ยันแต่เท่าก้อนนี่แล้ว
โอ้
เออ
ยที่เอาเมียก็บ่ ฉันมาไงนาง
ยันสิได้ปล่อยไก่มืออยู่บัดนี้
นี่ได้เออกระตา
ตัวละแม่ตัวเถิงผู้
ตัวนี้เลยนี่กวาดไปเลยนี่
เดี๋ยวนี่ให้มันเป็น
เพียงจางปากไปแล้วตอนเถียนเฮง
กข้าวแกงบ่ ข้าวอันนั้นเด้ข้าวอันข้าว ข้าวพะโล้ข้าวอันพัน11
เจอนำกันได้หรอ
พัน11นั่นละชาว
เออตัวเม็ดขาวนั่น
เออกกจำตั้มนั่น
เออ กกแข็งนี่เห็นบ่คอยนะฮะนะฮะนะ
แพง ข้าวเจ้าไปเบิ้งข้าวเจ้าน่ะ ข้าวเจ้านั่น
นั่นแหละคอยเอานำเด้ออย่าไป นั่นเด้อ อย่าลายหน่อยที่ คนอื่นเด้อ
หลายหลายหลาย
ที่เอานะคอยเอาน้ำบัก
อยู่ไหน
ผู้เชือกกระต้าผู้กระต้ายามาพี่กระต้ามาตั้งเชือกกระต้าให้มาเลย
ท่อ เออแต่ว่ามันมา มึงไม่เอาสังกะตาในปลิกเฮ้ยครบสมบัติเนาะ
ตามมานะคนที่เคยชาวบ้านแต่งคนเอา
มันไม่แปลเอาเองเนาะ
ว่าเอาในกระตาเลย
เออ
คนพูดจาครับ
คอยเอาน้ำบักท่อบันตะแล้วในประมาณนี้น่ะ
ทำบางอย่าง นะ
เอาน้ำบักท่อบันตะแล้วนะลูกปลาติมมันเนี่ย
เท่าเนี่ยมึงตั้งนัง
เอาไปปั่นนาแรงเลย
เที่ยงกันเที่ยงเออ
แล้วคอยก็เอาเลย
ทำบางอย่างหวานนี่ใครว่ายาเอ้ยเอาขันมาลงมาให้แม่ใหญ่แก มันลงไปเอาตะกะตา ไม่ใช่แต่ถกมา แม่ถามบ่ใครบ่ได้เอาเอาแล้วมีเจ้ากระตานี่บ่
มันมีหูจักเลยเนาะ
เออนกมันเอาอีนี่ตูมเนาะ ว่านี่แล้วเช้ามา แล้วเช้าไปจนค่ำเฮาหึงนะ เพราะเฮาไม่ได้งมเฮาละกะ ย่านพอประดัน ย่านพอย่านนั่นที่เช็ด งูนะนะเฮ้ย
เนาะ
อันย่านพีกันไม่ได้ย่านต้องขดหนึ่งทุนอยู่
เออ ยานตัวนั้นแหละที่เก็บมันงอดตัวแล้ว
เออย่านตัวนั้นคำนะ ผู้พ่อว่าจ้าอยู่เอาพโลยเจ้าน่ะผู้อยู่โหดแล้วสบายแล้วว่าเฮ้ยเท่าอันนี้ คอยผู้เฮ็ดแล้วงอมอยู่กับจำเฮ็ดเดียวแล้ว
อยู่เฮ็ดมันแล้วเนาะ
ขึ้นมาก็งัวควาย
ถ้าทมเกี่ยวเข้ามือนี่ชามมือมือนี่ไง
งัวควายไปเข้าเนาะ
โง่ควายเจ้าน่ะเด้ชานา เจ้าเอาเฮา
เอาเราไม่ คอยก็คือกันนะจะเป็นอย่างเดียวนี้มันอยากที่แค่เค็มเลย เนาะอยาก เค็มตัวขสักคนนี่แหละ จะเป็นอย่างเดียว ฟังมันหยานนะจ๊ะ
ด้านนี้ก็เก็บไม่น้อยนึง
มีสักคน
เออ กินยาเอาดีกว่า
โอ้ย ลืม
ตาบอนชื่อพะละนะ
เต็มเลยหญ้า หญ้าก็เคิ่งหนึ่งของข้าว
ไม่ได้ชื่อพะละนะ
ขายข้าวกับหญ้า โตะแม่บาปเด้อ <laughs> บาปตะกี้ได้ไปซ่าบ่บาป <laughs> เออ เลข 4 เด้อค่ะ โอ้ เพิ่นเกี่ยวซอยก็ได้สามไฮ่เลย ไฮ่ที่สี่แล้วเพิ่นลง จัดไป หลายคนมาเกี่ยวซอยพี่น้องเอ้ย หวานเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ หวานเพิ่นมาเกี่ยวซอย เอ้า ถ้าเบิ่งฮอดตอนกินข้าวกินน้ำพุ้นละเด้อ บัดนี้ก็ได้ หลายเติบอยู่พี้ แต่ว่าข้าวมันห่างๆ ข้าวหว่าน ข้าวยอด เอา สุกหมดเลย โอ้ สุกหมดแท้นะ ยังแต่ตัวดำ ตัวดำยังเขียวอยู่ ข้างพุ้นก็สุกหมดเลย ไป
ฮอด 10 โมงแล้ว อุ้ย ยิงขาจนสิตาย
ไปเมืองชล
ไปนะ เราสิกินน้ำ
<laughs>
คนสิเกี่ยวได้ตั๊กแตนหลาย
เกี่ยวข้าวก็ได้หลายเติบแล้ว ตอนนั้นก็ขึ้นกินข้าวกินน้ำแล้วนี่ 10 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย พากันเมื่อยตะพืดตะพืด โอ้ แดดยังอีก สาม สี่ ห้า หกไฮ่
ตั๊กแตนหลาย
เชื่อเบิ่ง
นี่
โอ้ จบอีหลีเนาะ ลักเก็บตั๊กแตนไปนำเพิ่นพุ้นนี่ แมงม้าก็เอานะ
เอ้า
ไอ้มดก็เก็บนำนะ
อีมดนี่จะได้ อีมดบ่ได้ทำเก็บซอยจ้า
บ่ได้เก็บซอย
นั่นบ่ เบิ่ง นี่ไข่แมงม้านี่ แมงม้านี่
เนาะ
เออ เพราะว่าท้องมันแวบเลย
แวบแล้วมันบ่ได้ไข่นะ อันนี้ก็แวบ นี่ตัวนี้แห้งนัก นี่
เพิ่นเลยได้ไปนำลิบ่
ไปใส่
ไปเมืองชล ຫຼາຍເຕີບໄດ້ ເຫັນບໍ່? ເຕັມໝົດ. ແນ່ ໂຕຂຶ້ນໄປເທິງເລີຍ ຂຶ້ນ ອັນນະ ກຸບ ກຸບ ກຸບ
ໃຊ່
ເທິງ ເອົ້າ ມະນາວມາຫຼິ້ນແລ້ວ. ຂຶ້ນແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາຫາເອົາໝາກກະທິນກ່ອນ ມາຫາເອົາໝາກກະທິນໄປກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງເດີບາດນີ້. ຢູ່ກະເທິງກົກໄມ້ພີ້ແຫຼະ. ໜອງສະພໍ່ເຖົ້າ ເຫັນບໍ່? ຄັກນະ ເພິ່ນເຮັດກໍໄຜ່ໄວ້ທາງກາງ. ຈັບດີໆເດີ. ມັນຢູ່ແກ່ກະເທີນເນາະ. ມີແກ່ອັນນັ້ນເລີຍ. ໂອ້ ຢູ່ກະເທິງພີ້. ເບິ່ງ ເອົາໝາກກະທິນກ່ອນພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ກະທິນປິດເອົາອີກບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາມືເຂົາປິດ?
ເຂົາປິດເລີຍ.
ຖືເອົາມັນເລີຍ.
ຫຼາຍເລີຍ.
ໄປ ເອົາ ເຕັມພົກບາດນີ້ ໄປ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກກະທິນກໍໄດ້ແລ້ວ.
ບັນຊາການທ່ານແຂວງຂອງບຸນລອບທີສີ່
ກິນເຂົ້ານຳກັນບາດນີ້. ອາຫານແຊບ ແກງໄກ່ ຕຳໝາກຫຸ່ງ. ມາ ມາ ມາ. ຜັກ ເອົາ ຜັກນີ້.
ເອົາເຮົາ ອັນນີ້ນະ ເອົາເຮົາ ເອົາເຮົາຫັ້ນໂລດ.
ມາ ແມ່ເຖົ້າເຮົາມາ.
ຊິໄປກິນນຳເຂົາຜູ້ໃດ?
ເຈົ້າຫຍັບອອກຈ້ະ <laughs> ດຽວລູກຫຼານເຮົາມາຈ້ະ. ເອົາໄປເຊີນເນາະ ນີ້ ເອົາເຊີນນີ້ເລີຍແມ່ເຖົ້າ ນີ້.
ໂດຍ ຢາກລັງໄມ້ເດີ
ຄົນຢູ່ໃນ
ປີໜ້າກ່ອນ ຊື້ເລກກ່ອນ ຊື້ເລກເຮັດມາ. ມາ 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 ກິນ ກິນ ກິນ. ນີ້ເອົາມາ.
ໃຜຢາກຊື້
ໂອ້ ເອົາໄປທາງເຂົາ.
ໂອ້ ບັກພໍ່ຫ້າງ ຜູ້ບັກພໍ່ຫ້າງ ຈົ່ງສະເໜ່ໃຫ້ກູຄົນ.
ເບິ່ງຂອບເຈີຫົງກະ ໄມ້ຫຍັບກໍໜ້າ ໝໍຫຍັບກໍໜ້າ ເບືອຕະປູ
ນະ ຢ່າໄປກິນ ມີແຕ່ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເດີ.
ຖ້ານັ່ງຖ້ານອນບັດນີ້ ເອົ້າ ຮ້ອຍໄມ່ຈັ່ງນະ.
ມີແຕ່ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເດີ ຢ່າທໍ້.
ມາເລີຍ ໄມ່ໄດ້
ເອີ ເນຍ ທຳງານຢາກກລອງໃໝ່ກັນຕົວຄ່ະ ເຈົ້າບຸນ
ຜູ້ນັ້ນເຮົາໄດ້ບໍ່ ຜູ້ນັ້ນນະ?
ອ້າວ ເປັນມາແລ້ວນີ້
ແລ້ວລາວຍັງບໍ່ສູງເລີຍ.
ຊ່ວຍເລີຍ ຈ້າเราตะโกน
ໄປ ບໍ່ຊັດ ກະຕຸກໃສ່ໃໝ່ເລີຍ ໄປຢາກຫວັງຢາກລວຍ.
ໂຍ
ໄປຢາກຄືຫຍັງ ໄປຢາກລ່ຳຢາກລວຍ.
ຍົກມືຂຶ້ນ.
Tidak ona hona.
ຢ່າເລີ ຢ່າເລີ ນີ້ສະຫຼຸບ
ຍາວສະຫຼຸບ ໂອ້ຍ ລະເລີດໄກ່ຈົນໝົດອະ ຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ຈາກພຸ້ນຕະລຸງປານາ
ຍາວ
ນີ້ ກູຂຶ້ນມາກັນເທບອັນນີ້ ກ່ອນ
ໄປຈະເບິ່ນ
ໄປເທົ່າພາໂນເດ້ ໄປຈະດູພາໂນເດ້ ອາມອງລະຊື່ມັນ ເຮົາຕະບົນເຮົາໄດ້
ປີອານຸເນາະ ເພິ່ນ
ອັນປີອານຸດຽວເກີດ ເກີດອັນປີໂຍ ນີ້ລະ ລາວວ່າ ເຈົ້າໄດ້ເທົ່າຕະບົນເຮົາໄດ້ ໄດ້ເອີຍ ກູມັນມາຢູ່ອູດອູ ບັນຕິແລ້ວ.
ກ່ອນກໍຈະໄດ້ ໄປລະຍະກໍຈະ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າລະອາມອມ
ແລະ ນັ້ນແຫຼະ ມີໝໍໂຮມວົງທາງພີ້ ມາວິກິນເຂົ້າແຊບໄປເດີ ຕຳຫຸ່ງແນ່ນີ້ຄັບ.
ເຮີ້ຍ ຈັບມືປືນບໍ່ ມຶງຫ້ອງໄປຊິ ໄປຊິຫ້ອງມືຫາເຈົ້າເຂດເລີຍ ພໍ່ ພໍ່ ນີ້ພໍ່ເລີຍ ຈັບມືປືນກໍຢືນຈອກເບິ່ງເຕະສັດຕູຕົວນີ້ ພໍ່ຈົນນ້ອງເອີຍ ພໍ່ຈົນໂອ້ຍສັດຕູ ແລ້ວເຮົາໄປຂຶ້ນມາແລ້ວກໍເບິ່ງ
ເສຍດາຍເດ້ນີ້
ເສຍເລີຍ ເມຍຕົວນີ້ ຈະໄດ້ເງິນນະເຈົ້າ ເມຍເລີຍ ຈັບ
ເດ້ ແຕ່ທ່ອນເດະວ່າມັນ
ຈັບມືປືນກໍຢືນຈ້ອງ ຈັບມືປືນ ມັນຈັບດີເລີຍ ຈັບມືດີເລີຍ
ຈັບມືປືນຕະຫຼອດ.
ຈັບມືປືນກໍຢືນຈັບມື ຈັບໃສ່ຫົວເຮົາໄດ້ ດຽວໂອ້ຍເລີຍ ຄິດວ່າມັນຍັງເມົາເຫຼົ້າ ມັນຍັງເມົາຂາວ
ດຽວນີ້
ໂຕໃສ່ເສຍດາຍເດ້ນີ້ ເອົາໂຕເສຍດາຍເດ້ ແມ່ໂຕເປັນເບິ່ນຈັບມືປືນກໍຢືນຈ້ອງ.
ອາຍະ
ຮະ
ເອົາ ເຂົ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ມີລຳຊາບາດນີ້ເສຍດາຍເດ້ ເມຍໂຕເປັນເມຍເພິ່ນກະ
ອັນລຳ
ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກໄປຕີຄົນ
ບໍ່ຢາກໄປຕີຄົນ.
ເວົ້ານະ ຖືລູກປືນບໍ່? ໃຜຢາກຖືລູກປືນ?
ຈັບມືປືນແມ່ບາດນີ້.
ຈັບມືປືນກໍຢືນຈ້ອງມືດູຈ້ອງ ແຕ່ສັດຕູໂຕນີ້ຊິມາທຳລາຍຍັງ ບໍ່ແມ່ນກູຮ້ອງເພງເລີຍ.
ມີຮ້ອງເພງພະຈັນວານຮ້ອງ.
ແລະໄດ້ເພງມ່ວນເພິ່ນເລີຍກໍຈະຂໍແລ້ວ.
ຈຶບເວີຍ ເມກລອຍກະຈາຍເຮີ້ຍ.
ເມກລອຍກະຈາຍຢູ່ນີ້.
ມັກມືສອນໜ້າຄົນ ໂອ້ຍ ຕໍ່ຜູ້ຄົນນະ ເກີດຂຶ້ນມາ.
ໂອ້ຍ ສາລະມາອີກ ເພິ່ນຮູ້ຈັກ.
ບໍ່ ເຈົ້າເຄີຍເວົ້າຂ້ອຍ. ຈຶບ ຈຶບ ຕາເຮົາວ່າເຮີ້ຍ. ເອົ້າ
ບໍ່ນ້ຳຍັງມີໝູ່
ໃຜຢາກຖືລູກປືນເລີຍ ຕີມືຂຶ້ນ.
ໄມ່ໄດ້ເຫຼືອວະ ຂອງເພິ່ນ.
ນີ້ລຳຊາສະງາມເທເມືອງລາວ.
ໂຈະຕະງານນະ. ໂຈະຕະງານພວກໄອ້ ມີທອນ ທອນເອົາລະ ໂຈະຕຸນີ້ອະໄລກະເລືອບກະ ໂຈະຕະງານເລີຍເລືອບກະ.
ກ່ອນເຊັ່ນ
ນີ້ເລີຍ.
ເຮີ້ຍ ອີຫ່າມຶງ ອີຫ່າມຶງ.
ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຫາເອົາສົ້ມເອົາມາຫາມໄປກິນສົ້ມເນາະ ກິນສົ້ມແລ້ວກໍຊິໄດ້ລົງໄປກ່ຽວເຂົ້າຕັດເຂົ້າເນາະ. ວັນນີ້ຊິຕັດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຖ້າເບິ່ງ EP ຕໍ່ໄປເນາະ. EP ນີ້ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ຮັບຊົມເບິ່ງ ແລະເຮົາກໍກົກນີ້ເລີຍ ໜ້າຈະຢູ່ເທິງ. ຂໍມະຂາມແດ່ເດີ ຂໍມະຂາມກິນສົ້ມແດ່ເດີ. ມາຂໍມະຂາມນຳເພິ່ນກິນສົ້ມ. ໜ້າພໍ້ກັນເມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທີ່ຮັບຊົມເບິ່ງ ກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າກະພໍດີຫວານເພິ່ນກະໂຕສຸກກະໝົດແລ້ວເນາະ ຍັງແຕ່ໂຕດຳ ມັນຍັງດິບຢູ່. ຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.